สวัสดีค่ะ หลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่าง รูปทรง เรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนมากน้อยนะคะ ได้รู้ว่าอันไหนมากที่สุดน้อยที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาวันนี้คุณครูแอนจะพาเด็กๆไปรู้จักกับเครื่องมือที่ใช้ในการวัดนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าการวัดมันมีหลายอย่างเนาะ เราจะมาวัดอะไรบ้าง ในวันนี้ค่ะคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้เกี่ยวกับการวัดความยาว การวัดความยาวก็คือวัดในแนวนอนแบบนี้นะคะ แนวยาวไปอย่างนี้นะคะ คือการวัดความยาวนะคะ การวัดความสูง การวัดความสูงก็คือ เหมือนวัดในแนวตั้งอะค่ะ เหมือนที่คุณครูสูง เห็นคุณครูสูงเด็กๆสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วัดน้ำหนักนะคะ มีทั้งหมดอยู่สามอย่างนะ สามอย่างที่วันนี้เราจะไปรู้กันนะคะ มีเรื่องของความยาว ความสูง แล้วก็น้ำหนัก เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราตามไปค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดก่อนนะคะ เครื่องมือวัดมีมากมายหลายอย่างนะคะ ที่คุณครูนำให้เด็กๆดูคือ มันจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะคะ มีทั้ง แล้วก็จะมีเส้นขีดขีดขีด มีทั้งห่างๆ แล้วก็ใกล้ๆกันหรือว่าถี่ๆกันนะคะ นั่นคือตัวเลขกำกับนะคะ ตัวเลขที่มีระยะห่างกันมากๆ จะเรียกว่านิ้วนะคะ ส่วนที่มันถี่ๆกันนะคะ จะเรียกว่าเซนนะคะนี่เขาคือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดก็จะมีทั้งทำมาจากพลาสติกหรือเป็นไม้บรรทัดฟุตเหล็กอย่างนี้นะคะ มีมากมายหลายอย่าง รูปร่างลักษณะก็แตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเรื่องของการวัดความยาวนะคะ เมื่อก่อนเคยเรียนรู้กับเด็กๆไปแล้วว่าเรื่องของการวัดความยาว จะต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะคือจุดเริ่มต้นของเรานะคะเอามาเปรียบเทียบกันก็จะได้รู้ว่าอะไรยาวกว่าอะไรสั้นกว่านะคะ หรือถ้าเปรียบเทียบสามอย่างอะไรสั้นที่สุด หรือว่าอะไรยาวที่สุดนะคะ สามอย่างขึ้นไปนะคะ คราวนี้เราจะมาดูว่าถ้านำมาเปรียบเทียบแบบนี้ก็พอจะดูได้นะคะว่าอะไรยาวกว่าสั้นกว่าแต่มันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เครื่องมือค่ะ เรามีเครื่องมือในการวัด นี่คือไม้บรรทัดนะคะ คุณครูจะใช้ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือในการวัดนะคะเช่นกันค่ะ มันมีจุดเริ่มต้นเนี่ยลูกดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเริ่มจากเลขศูนย์นะคะ จุดเริ่มต้น แล้วมาสิ้นสุดที่เลข สิบเก้าใช่ไหมคะ สิบเก้ากว่าๆด้วยใช่ไหมคะ สิบเก้านี่เลยมาตรงนี้เลย เอาใหม่นะคะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ค่ะ เห็นใช่ไหมคะ จุดเริ่มต้น แล้วมาที่เนี่ยแสดงว่าหวีราวยาว สิบเก้าจุดห้า หรือ สิบเก้า ครึ่งนะคะ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราจะมาดูนาฬิกาแล้วล่ะ อ่า จุดเริ่มต้นเหมือนกันเลย นาฬิกายาว ดูดูนะคะ อยู่ที่เส้นอะไรเอ่ย เลขอะไรเอ่ย สิบแปด นะคะ นาฬิกายาว สิบแปด นะคะ ถูกต้องไหมคะที่เห็น ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่เราเห็นว่าหวีมันยาวกว่านาฬิกา แต่เราไม่รู้ว่ายาวกว่าเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราใช้เครื่องมือวัด แล้วเขียนออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะว่า นาฬิกา นาฬิกา ยาว สิบแปด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หวี หวีนะคะ ยาว สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อย่างนี้ลูกรู้ได้เลยว่าอะไรคะที่ยาวกว่ากัน หวีนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในหนังสือแบบเรียนเลขคณิตกันนิดนึงนะคะ เด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาค่ะ เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า ค่ะ นี่นะคะ หน้า สี่สิบห้า นะคะ เปิดรอเลยนะคะ เด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เจอหน้า สี่สิบห้า หรือยัง อ่า ถ้าเจอแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ การเปรียบเทียบความยาวนะคะ การเปรียบเทียบความยาวนะคะ เปรียบเทียบความยาวก็คือ เราจะวางของในจุดเริ่มต้นที่เท่ากันนะคะ อันนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะคะ วางของที่จุดเริ่มต้นที่เท่ากัน แล้ววางในแนวนอนนะคะ การเปรียบเทียบความยาวเราจะวางในแนวนอนนะคะ ความยาวต้องวัดในแนวนอนนะคะ สังเกตด้วยตาเปล่าเด็กๆก็เห็นแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมคะ จุดเริ่มต้นที่เท่ากัน แต่จุดสิ้นสุดไม่เท่ากันค่ะ แบบนี้เรียกว่าสออะนอสันไม่โทสั้น เด็กๆพูดตามค่ะ สออะนอสันไม่โทสั้นนี่นะคะ ส่วนดินสออีกแท่งหนึ่งอ่านว่ายออาวอยาว พูดตามนะคะ เก่งมากๆค่ะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เช่นเดิมนะคะ จุดเริ่มต้นที่เท่ากันนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ พอจุดสิ้นสุดไม่เท่ากันเห็นไหมคะ ถ้ามี ยอยักษ์ ยออาวอยาวค่ะ แล้วก็สออะนอสันไม่โทสั้นนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของยาวกับลักษณะของสั้นนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบสอง สองอย่างนะคะ จะมียาวกว่ากับสั้นกว่านะคะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบมากกว่า สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาดูว่าการเปรียบเทียบสี่ลำดับนะคะ จุดเริ่มต้นที่เท่ากันเช่นเดิมค่ะ ดินสอแท่งที่หนึ่ง จะเรียกว่าสั้นที่สุด เห็นไหมคะ มันมีคำว่าสั้นที่สุดเข้ามานะคะ ดินสอแท่งที่สอง ยาวกว่า ยาวกว่าหมายถึง ยาวกว่าแท่งที่หนึ่งนะคะ ดินสอแท่งที่สาม ยาวกว่าแท่งที่สองค่ะ ส่วนดินสอแท่งที่สี่ เรียกว่า ยาวที่สุด ใช่แล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบนะคะ ข้อสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องนำสิ่งของไว้ที่จุดเริ่มต้นที่เท่ากันเลยนะคะ นี่นะคะ ถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ ไปดูใหม่ค่ะ ไปดูใหม่ อันนึงนะคะ ดูไม้บรรทัดนะคะ เริ่มจากไม้บรรทัดที่ ยาว อันนี้เรียกว่ายาวที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งสี่อันเนาะ ยาวที่สุด อันที่สามรองลงมาคือสั้นกว่า แล้วก็สั้นกว่า สุดท้ายคือสั้นที่สุดนะคะ นี่เห็นไหมคะ ยาวที่สุด แล้วก็สั้นกว่า สั้นกว่า และสั้นที่สุด อีกอันนึงค่ะ ดินสอค่ะ อ่า สรุปว่าดินสอกับไม้บรรทัดเป็นยังไงนะ ดินสอกับไม้บรรทัดวางที่จุดเริ่มต้นเดียวกันเลย ปรากฏว่าดินสอ สั้นนะคะ ส่วนไม้บรรทัดยาว หรือจะพูดว่าดินสอสั้นกว่า ไม้บรรทัดนะคะ หรือถ้าพูดไม้บรรทัดขึ้นก่อนก็จะเป็นไม้บรรทัดยาวกว่าดินสอนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปรู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความสูงกันนะคะ ความสูงเนี่ยคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าวัดในแนวตั้ง เราสามารถใช้ไม้บรรทัดแบบนี้วัดก็ได้นะคะ อาจจะวัดความสูงของโต๊ะ ความสูงของเก้าอี้ ความสูงของชั้นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือจะใช้สายวัดก็สามารถวัดได้นะคะ วัดความสูงของ โซฟา วัดความสูงของที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถวัดได้นะคะ หรือถ้าวัดความสูงของคนจะมีเครื่องวัดความสูงนะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นเครื่องวัดความสูงของคน หรือถ้าเรามาโรงเรียนเด็กๆก็จะได้วัดความสูงของตัวเองในทุกๆเดือนนะคะ เพื่อจะดูว่าเรามีการเจริญเติบโต สูงขึ้นเท่าไหร่กี่เซนติเมตรนั่นเองนะคะ
ขอเชิญพรีเซนเตอร์คนที่หนึ่งเลยค่ะพรีเซนเตอร์คนที่หนึ่งค่ะคุณหยงนะคะ ค่ะ นี่นะคะคือที่วัดส่วนสูงค่ะไม้วัดส่วนสูงนะคะเอามาดูกันเลย ของครูหยงนี่อยู่เส้นนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรค่ะเส้นนี้ค่ะครูหยงสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรนะคะ และขอเชิญพรีเซนเตอร์คนที่สองค่ะครูแก่นค่ะ มาเลยครูแก่นนะคะ อ่า คุณครูแก่นสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะเซนติเมตรค่ะตรงนี้นะ เราจะมาดูกันนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีไม้วัดส่วนสูงจะวัดด้วยวิธีไหนมาดูกันค่ะนี่เลยค่ะดูแบบนี้ยังไม่รู้นะคะว่าใครสูงหรือใครต่ำกว่าหรือใครเตี้ยกว่านะคะ ค่ะ บีจะใช้ไม้บรรทัดค่ะวัดค่ะว่าใครจะสูงกว่า มาทาบไว้บนศีรษะแบบนี้ นี่เห็นไหมคะว่าใครสูงกว่าหรือต่ำกว่าเตี้ยกว่าคะ คุณครูแก่นสูงกว่าคุณครูหยงนะคะอ่าวัดอีกวิธีหนึ่งก็คือการวัดด้วยไหล่ค่ะนี่นะคะวัดด้วยไหล่นะคะ นี่ไหล่ของคุณครูแก่นค่ะนี่ไหล่ของคุณครูหยง ไงคะอ่า ต่างกันใช่ไหมคะ อ่านี่คือการวัดส่วนสูงนะคะ นี่ค่ะ ครูแกนสูงกว่าคุณครูหยง นะคะนี่ค่ะลองเทียบอีกรอบนะคะ นี่ค่ะครูแกน สูงกว่าคุณครูหยงคุณครูหยงเตี้ยกว่าคุณครูแก่นนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมจากในหนังสือบ้างนะคะ เด็กๆ หนังสือเล่ม เลขคณิตเหมือนเดิมอะค่ะ เปิดไปที่ หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เลขสี่เลขเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วหนูมาดูตรงนี้ค่ะ การเปรียบเทียบความสูง นี่นะคะ เราจะพูดถึงความสูงนะคะ มาดูการเปรียบเทียบความสูงกัน อย่างที่คุณครูบอก ตรงนี้คือพื้นราบเห็นไหมคะ เด็กสองคนนี้เขาเปรียบเทียบความสูงกัน เขาก็ยืนอยู่ในพื้นราบที่ เดียวกันนะคะ พื้นราบที่เสมอกันนะคะ แล้วก็จะดูว่าวัดจากศีรษะ เด็กคนนี้เป็นยังไงคะ ต่อเอียเตียไม่โท เตี้ย ส่วนเด็กคนนี้ สออูงอ สูง ถ้าเราสมมติว่า เด็กชาย A สูงกว่าเด็กชาย B เด็กชาย B เตี้ยกว่าเด็กชาย A นะคะ อันนี้ความสูงของคนนะคะ ต่อไปเรามาดูความสูงของสิ่งของในที่นี้เป็นแจกันนะคะ วางอยู่บนพื้นราบเดียวกันเช่นเดิมนะคะ เนี่ยดูจาก ขอบเอ่อปากปากแจกันเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าแจกันอันที่หนึ่ง ต่อเอียเตียไม่โท เตี้ย แจกันอันที่สอง สออูงอ สูงนะคะ ถ้าเรา อย่างเงี้ยเด็กๆสามารถเห็นคุณครูเชื่อว่าก็ จะเปรียบเทียบได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นนะคะ ต่อไปเรามาดู อุ้ยอันนี้คืออะไรนะ อ่า คุณครูเปรียบเทียบเป็นริบบิ้นก็แล้วกันค่ะ ริบบิ้นวางอยู่พื้นราบในแนวเดียวกันนะคะ พื้นที่ราบพื้นราบที่เสมอกันเลยค่ะ ริบบิ้นสีเขียวเป็นยังไงคะ สูงที่สุด เห็นไหมคะ มันเริ่มมามีสามชิ้นสามอย่างก็มีสูงที่สุดนะคะ อ่า ริบบิ้นสีเขียวเข้มเป็นยังไงคะ เตี้ยนะคะ เนี่ยเตี้ยนะคะ อยู่อยู่ เตี้ยกว่าเพื่อนนะคะ ส่วนริบบิ้นสีเหลืองเป็นยังไงคะ สูงกว่าริบบิ้นสีเขียว แต่เตี้ยกว่าริบบิ้นสีเขียวอ่อน สูงกว่าริบบิ้นสีเขียวเข้ม เตี้ยกว่าลูกริบบิ้นสีเขียวอ่อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปค่อยๆดูนะ เรามาดูเครื่องมือช่างกันนะคะ เครื่องมือช่างก็มีมากมายหลากหลายอย่างนะคะลูก อย่างเช่นเราจะเห็นว่านี่คือตาชั่งนะคะ ตาชั่งก็จะมีหลายแบบค่ะ มีแบบธรรมดาที่มีเข็มหมุนชี้ไปตามน้ำหนักของสิ่งของนะคะ เมื่อเราวางสิ่งของไว้ข้างบน เข็มที่มันหมุนอยู่คล้ายๆกับเข็มนาฬิกาค่ะ แต่มันจะมีเข็มเดียวนะคะ มันก็จะหมุนไปบอกน้ำหนัก ชี้บอกน้ำหนักตามตัวเลขนะคะ
แล้วก็เครื่องชั่งอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ แบบนี้เมื่อเวลาเราวางของเข้าไป ตัวเลขมันจะบอกน้ำหนักเลยนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขนะคะ ตาชั่งดิจิตอลหรือว่าเครื่องชั่งดิจิตอลเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นตามห้างสรรพสินค้านะคะ ที่เขาใช้ชั่งอยู่นะคะ ต่อไป ก็จะมาดูเครื่องชั่งสำหรับชั่งน้ำหนักของคนนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันค่ะ มีทั้งแบบธรรมดาที่ชี้บอกตัวเลขเมื่อเราขึ้นไปยืน เหยียบอยู่บนตาชั่งหรือว่าบนเครื่องชั่งนั้นนะคะ มันก็จะเห็นเป็นตัวเลข หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบดิจิตอลค่ะ เมื่อเราขึ้นไป เหยียบปุ๊บ มันจะขึ้นตัวเลขให้เราเลยว่าเราหนักมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้คือเครื่องชั่งนะคะ นอกจากนี้ยังมีตาชั่งที่เป็นตาชั่งสองแขนนะคะ เมื่อก่อนที่ใช้วัด แล้วเดี๋ยวคุณครูแอนจะพาไปดูนะคะว่าวิธีการใช้เขาใช้ยังไงค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูเครื่องชั่งอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องชั่งสิ่งของ เครื่องชั่งน้ำหนักของ ผักผลไม้ที่อยู่ตามตลาดเนี่ยนะคะ จะใช้เครื่องชั่งนี้นะคะ จริงๆแล้วบางทีก็จะมีเครื่องชั่งที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สมมติว่าคุณครูอยากจะรู้ว่านี่เลยค่ะ ลองดูสิคะ เท่าไหร่เอ่ย มะม่วงหนึ่งลูกหนักเท่าไหร่คะ อ่าลูกดูที่ตัวเลขค่ะ เห็นตัวเลขไหมคะ อ่า สามร้อยกรัมนะคะ หรือเรียกว่าสามขีดนั่นเองนะคะ หนึ่งลูกเท่ากับสามขีด อ่ะแล้วใส่ลงไปอีกสิคะ อ่ะลูกที่สองเป็นไงคะ เข็มที่มันชี้เลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แสดงว่ามัน หนักขึ้นเนาะ มันมีสองลูกแล้วมันก็หนักขึ้น หนักยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้สาม ร้อยกรัม คราวนี้มันจะเพิ่มมาเป็นหกร้อยกรัมแล้วนะ หรือว่าหกขีดนะคะแวนใส่เพิ่มไปอีกค่ะ อ่า ใส่เพิ่มไปอีกแล้ว เป็นยังไงคะอันนี้ เก้าร้อยกรัมเลย เกือบจะถึงหนึ่งกิโลเลยนะคะ นี่คือ เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ จะไว้ชั่งของนะคะ เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวดูอีกอันนึงนะคะ แล้วถ้าคุณครูอยากจะไปซื้อกระเทียม เขาก็จะชั่งแบบนี้นะคะ ลูกดูเข็มสีแดงๆนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามันมีน้อยน้ำหนักมันเบา มันก็จะไม่เลื่อน แต่ถ้ามันมีมากๆ สังเกตนะคะ มันก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ มันจะขยับมาเรื่อยๆ เห็นไหมใช่ไหมคะลูก ดูนะ ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว อ่ะ ไม่พอ เกวนจะเอาสามขีด อ๋อ เลยมานิดนึงนะคะ สามร้อยกรัมคือสามขีดเนี่ยค่ะ อันนี้ไว้สำหรับชั่งสิ่งของ ชั่งผักผลไม้ ชั่งหมู ชั่งอาหารที่อยู่ตามตลาดนั่นเองนะคะ เมื่อตะกี้ที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นเครื่องชั่งที่มีตัวเลขให้เห็นกำกับเลยนะคะ แต่มันจะมีเครื่องชั่งอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถทำเองได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณครูหรือว่าเด็กๆนะคะ อยากรู้ว่ามะม่วงสามผลนี้ กับ มังคุดสามผลเท่ากันเนี่ย เราอยากรู้ว่าอะไร หนักกว่าหรืออะไรเบากว่า เราจะทำยังไงนะ เดี๋ยวเด็กๆตามไปดูนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆ เครื่องชั่งที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ เราใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่มีในบ้านค่ะ ไม้แขวนเสื้อนั่นเองค่ะ เอามาแขวนกับราวตากผ้าหรือว่าราวอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นคานนะคะ แล้วก็แขวนไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาสิ่งของใส่ในถุงพลาสติก เมื่อกี้เราต้องการอยากจะรู้จักมังคุดเนาะ มังคุดกับมะม่วงอะไรหนักกว่ากันนะคะ บอกก่อนนะคะว่าเครื่องชั่งนี้เป็นการเปรียบเทียบสิ่งของหรือ วัสดุหรือผักผลไม้เพื่ออยากรู้ว่าอะไรหนักกว่าอะไรเบากว่านั่นเองนะคะอันนี้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆดูนะคะ สังเกตเห็นว่าคานของ มันจะเอียงๆมาทางมะม่วงเห็นไหมคะคานมันไม่ตั้งตรงนะคะ เมื่อกี้คานมันตั้งตรงอยู่คราวนี้มันเอียงแล้วคานเอียงลงแปลว่าหนักแต่ถ้าคานมันเอียงขึ้นชี้ข้างบนแปลว่าเบานะคะ อันนี้สรุปได้ว่า มังคุดเบากว่ามะม่วงนะคะ หรือมะม่วงหนักกว่ามังคุดนั่นเองค่ะ